ท่านชุติมาบุญประเสริฐสิทธิ์ค่ะ ท่านพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ท่านวิเศษคำไพค่ะ และท่านนงรักจิระเมธาพัฒน์ค่ะ งานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านร้อยตำรวจเอกนิยมเพชรโกมล ท่านผู้อำนวย ท่านสมพรแสงนินค่ะ หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการค่ะ เกียรติจากท่านแขกผู้มีเกียรติท่านประธานในพิธี ซึ่งดิฉันขออนุญาต เอ่ยรายนามท่านแขกผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านพร้อมกันกล่าว พระรัตนตรัยนะครับ
เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอสังเกตดังนี้ ด้วยได้มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2568 ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไปผู้สมัครรับเลือกตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมีความรู้ความเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบ
ของท่านของพรรค ซึ่งการกระทำดังกล่าวก็จะมีกฎหมายควบคุมกำกับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจสอบที่เป็นไปโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วก็ แก่
ภาพค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ช่วงวันที่ 27-31 ธันวาคมเราก็เจออยู่ที่ผ่านมาในการสมัครรับเลือก